พี่น้องเฮ็ดหยังอยู่จ้า เข้ามาทักทายได้เด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ซอย 7 พัทยาจอมเทียนก็ซ่อมแซมหลายหลายพี่น้อง ซ่อมแซมอันตึก ซ่อมแซมถนนเด้อพี่น้อง เขาก่อสร้าง เขาปรับปรุงใหม่หลายพี่น้อง ปรับปรุงไอ้ตึกกันแหม รถก็หลายหลายพี่น้อง ต้องระวัง ตอนนี้ก็ฮ้อนอยู่เด้อพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ร้านอาหาร ตอนนี้ก็บ่ทันเปิดร้านเด้อพี่น้อง เพิ่นจะเปิดเป็นบางร้านเด้อพี่น้อง ย่างต้องระวังเด้อพี่น้อง เพราะว่ารถมันหลาย โอ้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง แดดเมืองไทยแต่มันฮ้อนค่ะ ตอนนี้กำลังถึงร้าน เดินไปอีกหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ร่มโพธิ์ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ กดรอรถกันพี่น้อง ผู้ใดบ่หยุดให้ข้อย ข้อยก็สิไป สวัสดีจ้า สาธุ คลิปเดียวเนี่ย ฝากปังๆ ก็ได้ค่ะ ทุกคลิปนะคะ ถ่ายทอดสดค่ะ วิดีโอ ตอนนี้ก็อยู่ร้านเลย ชิปช็อปเด้อพี่น้อง ครีมกันแดดบ่ทันมาติพ่อค้า ครีมกันแดดนะ มันเบิดบ่ สวยมากนะจ๊ะทุกคน ชิปช็อป มื้อใดล่ะสิไปเอา
เออ เขาก็ไปซื้อของ
อ๋อ
ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวบ่ มันมาทีละอันไหม มันมาทีละอัน ทีละหลอดนะ ก็เลยเอาไปทีละหลอด ก็ใช้ได้โดนอยู่ มีทุกอย่างเลยพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ แดดฮ้อนคักพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังไปถึงร้านแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดผม ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แดดคักแดดแน่เด้ออีพ่ออีแม่ ประเทศไทยแดดคัก ฮ้อนพี่น้อง ก็งามเด้อล่ะพี่น้อง ร่มโพธิ์ ตลาดร่มโพธิ์ สวยงามนะจ๊ะทุกคน ร้านเคยมาเฮ็ดผมจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย